นี่ปอกเสร็จแล้วนะ ไม่ทันแล้วอาบน้ำมาไม่ทันแล้ว ต้นพริกกำลังนี้กำลังงาม ยังไงทุกคน ต้นพริกกำลังงาม
เป็นลูกละกำลังออกกำลังออกดอกอืม
ฮะเป็นลูกแล้วเหรอ
กำลัง
หมูน้อยบอกเห็นแล้วมีความสุขต้นพริกสามต้น ต้นถั่วพูกี่ต้น ถั่วพู
สี่
ถั่วพูสี่เหรอ
เยอะ
หลานขุดเล่นหนึ่งอันหนึ่งแน่เลย
เยอะนี่ต้นเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อดิน มาขยาย
ซื้อดินแล้วก็เอาถั่วที่ปลูกไว้ที่สวนมาใส่นี่เหรอ
เออ ใส่ด้วยกันกับสอง
เพราะว่าถั่วที่นู่นมัน ไม่สมบูรณ์ครับมันแก่นเดี๋ยวเราจะรื้อมาปลูกที่นี่ มาดูแลดีกว่า วันนี้จะกินขนมจีนใช่ไหม
อืมเป็นจีน
เฮ้ หน่อไม้เพิ่งเริ่มออกนะครับ เอาหน่อไม้มาตอนนี้มาไอ้นะมา
คน คนละเอคนละพัน
พันอะไรนะลืมแล้ว ไม่ดะ
ไม่กัน ไม่รู้
มาละเกะ
ไม่รู้
เสร็จแล้วนั่นคือพริกระเบียงกับหน่อไม้หน่อไม้อยู่ข้างนอกนะครับ วันนี้เขาทำอันนี้ไว้รอนี่อะไร ผัดหน่อไม้ใส่ไก่เหรอ หน่อไม้ใส่ไก่นะ โห มีน้ำจีนด้วย น้ำยาน้ำจีนนะครับ วันนี้เราจะกินน้ำจีนกัน แต่ เขาบอกว่าวันนี้กินเบียร์ได้เนาะ กินเบียร์ได้ เพราะว่า เพราะว่า ทุเรียน เอาออกมายัง
เนี่ยข้างบนสุดไง
นี่เหรอ
อ๋อ
โอ้ ทุเรียน นะครับ ยังไม่กิน อันนี้ของหลานซื้อไว้ให้หลานมา กินเบียร์ดีกว่า แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืน อันนี้ทำอะไรหมดหน่อย
เอาหน่อ
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม โอเค ไปต่อกันเรา ขนมจีนนะครับวันนี้ แน่นอนละ
เอากี่จับ
เอาสองก่อนได้ไหมสามก็ได้ สามก็สามนะ
เปลี่ยนใจ
สามวันนี้เราจะไปกินทุเรียนกันแล้วนี่ แม่บ้านญี่ปุ่นได้จัดอาหารสุดพิเศษที่เราชอบให้นะครับวันนี้ โอ้ยน้ำจีนน้ำยาชอบมาก กินไม่เคยเบื่อน้ำจีน น้ำยาอะไรหมูน้อยตีนไก่ ฝีมือน้ำยาตีนไก่ เฮ้ย มาแล้วพี่น้อง ใครชอบแบบนี้เนาะ มันสุดยอดมาก จะบอกอะไรให้นะ ฝีมือหมูน้อยสุดยอดมากเขาบอก จังกึมได้ชิมแล้วจังกึมติดใจ ไก่โอไก่โอเถอะ อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเถอะเออขอบอกเลย
โดโซ
อาริกาโต
よいしょ。はい。
ชูมากินน้ำจีนกับหมูน้อยเนาะ สุดยอดนะฝีมือหมูน้อยอร่อยมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ไปเบียนมาให้กำลังใจ ช่องโฟ Japan อาริกาโตไซมาสื่อบ๊ายบายครับทุกท่าน ขอบคุณมากนะครับ กินเบียร์ก็ได้นะวันนี้เลือกกินเบียร์ไม่กินทุเรียน <laughs> ดูของหมูน้อยก่อน หมูน้อยก็เอานิ่มๆ เขากินช้าๆเขาไม่นั่นแต่ผมเนี่ยหิวตอนนี้ผมหิวมาก เป็นยังไงเน้นๆนะครับเน้นๆ เผ็ดไหมหมูน้อย มีลูกโดดด้วย
อืมจะเหลือเนอะกักสิ
เรือ เออ
กักสิ โดโซ
อาริกาโตไซมาสึ